อ้าว ใครอยากกินก็หมอหนูหนูขายข้าวโพดนะบ่หนู ข้าวโพดมีข้าวโพดมีมีมันอ้อน มันอ้อนใช่ไหม มันอ้อนแล้วก็เผือกนะคะเผือกนี่ก็อ้อนเหมือนกันนะคะถ้าใครแพ้นี่อ้อนคอเลยนะทุกคน นี่นะคะสวัสดีห้าสิบเอ็ดท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะมามามาเดี๋ยวมานั่งขายขายถั่วกันนะวันนี้ อ่ารอสปอนเซอร์ใครอยากกินถั่วยกมือขึ้นกดไลค์มาเลย กดไลค์รัวๆกันมาเลยขอบคุณห้าสิบเอ็ดท่านด้วยนะคะ ถั่วต้มตลาดสุรินทร์แซ่บเด้ถั่วต้มตลาดสุรินทร์เนี่ยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเลยนะคะ อืม ถั่วต้ม
ในเรือเลย
ยี่สิบ ยี่สิบบาทนะคะ
ไม่ไม่นะพี่มันเป็นถั่วดินแดง
ถั่วดินแดงถั่วน้อยมันสิเต็มอยู่ค่ะ
ตัวเม็ดเล็ก เรียกถั่วเม็ดเล็ก
ถั่วเม็ดเล็ก
เต็มอยู่
เต็มอยู่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อืม คือขายหลายอย่างแต่ ขายลูกชิ้นพร้อมเด้แม่ขายลูกชิ้นบ่อยู่
วันนี้วันนี้พี่ไปออกรถไปบ้านแล้วอาศัยให้ นั่ง
ขายน้ำบอกอ๋อ จะไปบ้านนะคะทุกคนอ่ะ เอายืนบังเพื่อนนะ ยืนบังเพื่อนบอก นะคะทุกคน ถั่วนะคะถั่วเขาสวยมากๆเลยทุกคนเนาะ อืม ถ้วยละสิบบาท สองถ้วยยี่สิบบาทนะคะทุกคนอืม เนี่ยเขาขายถ้วยโบราณเขาจะใส่ถ้วยแบบนี้นะทุกคนแต่สมัยทุกวันนี้เขาไม่ได้ขายใส่ถ้วยนะทุกคนต้องชั่งกิโลนะคะถ้าไม่ชั่งกิโลขาดทุนนะคะแอดมินขายมาแล้ว
วันนี้ บางบางบางคนก็ทำเป็นแก้วสมัยนี้ขายเป็นแก้ว
<coughs> ขายเป็นแก้วค่ะ
อ่า แต่นี้ ทำแบบโบราณ
อันนี้ของร้านขายเป็นขวดขายเป็นจานค่ะ นะคะส่วนสวยค่ะทุกคนสวย เนี่ยสวยจริงๆได้น่ะ
จ้า
ไปเห็นถั่วงามก็เลยบอกไปเนี่ย
ไหนดีคะ
ค่าถั่วจ้ายาย อ่ะ ขวงบ่ล่ะ โอ้ถั่วขายดีนะพี่น้อง ก็ มาตลาดเขาก็มีถั่วต้มมันต้มนะคะอาชีพเก่าแอดมินเด้อเนี่ยสมัยแต่ก่อนแอดมินก็ขายบักถั่วต้มเนี่ยแหละ ขายถั่วต้มขายข้าวโพดขายมันขายเผือก ขายมาเมื่อทุกอย่างนะพี่น้องขายบ่ออกแต่เจ้าของ <laughs> ขายตัวเองไม่ออกเลยเพื่อนๆเอ้ย นะคะ ติดตลกไปเนี่ยสักหน่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราอยู่ตลาดสุรินทร์นะคะ อยากทานอะไรก็สั่งเลยเด้อ <laughs> สั่งให้แอดมินก็ได้ แอดมินสกินเพื่อนะคะพี่น้อง เออ แม่ค้าลูกชิ้นมาแล้ว
บัดในรู้ว่ามันกัด
อ๋อนะคะทุกคน
บัดของในปาน
ฮะ
ตัดเวียอยู่บานสมัยครับบาน
ดูไม่เทียบบอกเป้งนะ
อืม
กันไปตู้ ห้องใน
กำนะคะ มีผักบุ้งสดๆจากสวนนะคะ กำเท่าไหร่คะพ่อค้า
บาทครับ
สิบบาทบ่
บัตรบัตรยี่สิบ
อืมผักสลัดยี่สิบนะคะ ผักบุ้งสิบบาท <coughs> อืมนะคะทุกคน เอาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ มีน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริก <laughs> สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะนะขายน้ำพริกเอาไม่ไงนี่เราไปโดนเนาะอืมวันนี้แม่เราไม่เห็นมาขายน้ำจีนนะคะทุกคนก็มีแต่น้ำพริกนะคะขายอยู่แถวนี้นะคะอืมเกือบสิเที่ยงแล้ว ตลาดก็ใกล้เที่ยงก็จะวายแบบประมาณนี้แหละ ซื้อไก่นะทุกคนเออมีไก่ ไก่ที่บ้านทำแกงไก่อยู่เนาะอืมทุกคนสวัสดีสามสิบสี่ท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะทุกคนเนาะนะนะคะมักฮุงมะละกอฮอลแลนด์นะทุกคน อันอันบักฮุงนี่มัน มันคือเป็นเหลืองๆกับแดงๆคนละอย่างบ่
ฮอลแลนด์พันธุ์เดียวกันแต่มันมีทรงมันมีสีเหลืองกับสีแดงค่ะ
อ๋อเหรอคะมะละกอฮอลแลนด์มีสีเหลืองกับสีแดงอืมพันธุ์เดียวกันนะคะของสวนนะทุกคน ก็ขอบคุณสี่สิบกว่าท่านด้วยนะคะ เข้ามาตลาดสุรินทร์นะคะ ก็มาซื้อทานกันได้เนาะทุกคนเนาะบรรยากาศตลาดมาสุรินทร์